สวัสดีครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ อ่าจะใช้สุขภัณฑ์ก็ต้องระวังนะ ส่วนมากทุกทีเราจะใช้ หน้ามือเนี่ยแตะที่สวิตช์แตะตรงนี้นะ เราเปลี่ยนเป็นหลังมือนะฮะอย่างเงี้ย เนี่ย หลังใช้หลังมือผลักเอาใช้หลังมือ นะ ปุ่มนี้ก็เหมือนกัน เราก็ใช้หลังมือกดเอา แม้กระทั่งลิฟต์ ลิฟต์เราก็ใช้เนี่ยมังเงกเนี่ยใช้หลังมือ นะ นะหลังจากนั้นหลังมือเรานี่ก็ อาจจะไปถูกางเกงก็ได้เนี่ยนะถูกกางเกงก็ เชื้อถ้ามีเชื้อโควิดก็ติดอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ปลิวหายมันเอง เนี่ยใช้หลังมือนะฮะ ไม่ว่าจะกดลิฟต์หรือว่าจะเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก็ใช้หลังมือ ใช้หลังมือนะอย่าใช้หน้ามือ เพราะหน้ามือเราต้องไปจับของใช้ใช้หลังมือนะ โอเควิธีป้องกันโควิดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับโชคดีครับ